มีการไล่คนออกเยอะนะฮะรอบนี้โดยบริษัท TKO บริษัท World Wrestling Entertainment ซึ่งสร้างความตกอกตกใจให้กับตัวนักมวยปล้ำพอสมควร แต่ว่าอย่างไรก็ดี เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายคนก็จะรับการจ้างมา หรือไม่หลายคนก็น่าจะมีโอกาสไปทำงานที่บริษัทที่มีชื่อว่า Total Non-Stop Action Wrestling หรือ TNA อยู่ดีนะฮะ ก็เอาเป็นว่าในรอบนี้ซึ่ง WWE เขา release เนี่ยด้วยการประหยัดงบประมาณแล้วก็ลดจำนวนนักมวยปล้ำใน roster ก็คือว่าเขาปล่อย Braun Strowman Dakota Kai Kayden and Katana นะ Katana Chance Shayna Baszler Gigi Dolin Cora Jade คือผมเชื่อว่าเดี๋ยว TNA เนี่ยจะจ้าง TNA จะเซ็นทั้ง Dakota Kai แล้วก็ Braun Strowman แล้วก็ Cora Jade TNA น่าจะจีบ Cora Jade อยู่แล้ว ก็คือ TNA ซึ่งมี partnership กับ WWE NXT เนี่ย TNA เนี่ยคงจะเซ็น Cora Jade และคงจะเซ็น Dakota Kai และคงจะเซ็น Braun Strowman ส่วนที่เหลือผมไม่แน่ใจนะฮะ คงจะเซ็น Gigi Dolin ด้วย เพราะว่า Gigi Dolin ก็เคยไปปล้ำที่ TNA ผ่าน NXT ช่วงหนึ่ง แต่ว่าคนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าพูดถึงคือกรณีของบรอนเนี่ย บรอนเนี่ยเป็นคนซึ่งเนี่ยกล้ามใหญ่กล้ามโตมาก แล้วก็เป็นคนซึ่งตัวใหญ่มาก แล้วก็คือโดยแค่เรือนร่างภายนอกเนี่ยความเป็นนักมวยปล้ำของ Braun Strowman คนนี้เขาไม่ได้บึกน้อยไปกว่าใครนะฮะ Braun Strowman นี่คือหุ่นระดับโรมันเรนส์เควินเนชเป็นแบบ super muscular แบบ big man ที่เก่งมาก แต่ว่าบรอนเนี่ยไปเสียตอนที่พยายามที่จะแสดงด้านน่ารักของตนเองออกมา แล้วก็ลดความเป็น monster พยายามพูดคุย พยายามให้สัมภาษณ์สื่อ พยายามมีการโพสต์ลงในโซเชียล แล้วก็ไป tag team ร่วมกับอเล็กซาบลิสแล้วก็ทำตัวไม่เป็นอสุรกาย monster เลือดเย็นอ่ะคือบรอนเนี่ยไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ Undertaker ได้ทำ อย่างที่ผมบอกปัญหาของนักมวยปล้ำในยุคนี้ก็คือว่าดันไม่รักษา character และดัน break kayfabe Braun Strowman เนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูงมากในการเป็น monster ซึ่งน่ากลัว แต่ดันไปออกสื่อเวลาไม่ได้อยู่บนเวที สิ่งที่ผมใช้คำว่า break kayfabe คือทำลาย character ตนเองด้วยการโชว์อีกด้านหนึ่งของตัวตนในชีวิตจริง และเสร็จแล้วพอคนเขาเห็นด้านนั้นเนี่ยมันทำให้เขาไม่ต้องการดูบรอนในฐานะนักมวยปล้ำอะเวลาวิ่งออกมามันก็เหมือนกับว่าอ้าวงั้นตกลงไอ้คนนี้มันก็ไม่ได้เป็น monster ไม่ได้น่ากลัวอะไรจริงๆไงบทเรียนของผมจากการที่ Braun Strowman ถูก WWE ไล่ออกรอบนี้ก็คือว่าต่อให้มันเป็นโครงการซึ่ง WWE ผลักดันเอง ให้เป็นการร่วม tag team กับ Alexa Bliss น่ารักดี บรอนก็ต้องปฏิเสธ ต่อให้มันเป็นโครงการซึ่งบรอนอาจจะไปรับงานโฆษณา ซึ่งเป็นโฆษณาซึ่งทำให้ตนเองดูไม่ได้เป็นเหมือน monster จริงๆอ่ะการรับงานแบบนั้น รับงานโฆษณาแบบนั้นเนี่ยทำลายความน่าเชื่อถือของการเป็น monster ของ character Braun Strowman มันเหมือนกับตอนที่ผมเป็นผู้ประกาศใหม่ๆอะแล้วตอนที่ผมยังไม่ดังเนี่ยนะฮะพอผมดังจู่ๆดังขึ้นมา แล้วผมก็ได้งานพรีเซนเตอร์ผมก็ดันไปรับงานพรีเซนเตอร์แล้วงานพรีเซนเตอร์ที่ผมรับอะผมได้เงินก็จริง แต่มันไม่ได้คุ้มเลยเงินที่ได้ เพราะว่างานพรีเซนเตอร์เนี่ยเมื่อรับเยอะมันกระทบต่อความน่าเชื่อถือในฐานะผู้ประกาศนะเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ผมมีสำหรับนักแสดงทุกคนเนี่ยคือถ้าไม่จำเป็นคือถ้าไม่ขัดสนเรื่องเงินทองจริงๆอ่ะไม่ต้องไปรับตอนนั้นผมก็พลาดที่ไปรับงานพรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมาย เพราะว่าผมลืมคิดเรื่องนี้ที่ในวันนี้ความที่ผมได้บทเรียนเนี่ยและผมคิดว่านักมวยปล้ำแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีบทเรียนหมดในรอบนี้ Braun Strowman นี่คือภาพพจน์เสียหายไปโดยเละเทะเลย ความที่ตนเองดันพูดเยอะ คนซึ่งรักษา character อยู่ได้ยาวที่สุด และมีความน่าเชื่อถือสูงสุดในฐานะนักมวยปล้ำคือมาร์คคอลเวย์ The Undertaker ไม่เคย out of character จนกว่าเกษียณอายุแล้วนั้นบรอนเนี่ยทำ character ตนเองพัง แล้ว WWE เองก็ทำ character บรอนพังด้วย แล้วผมคิดว่าไอ้เรื่องราวทั้งหมดนี้ที่พูดถึงอ่ะมันคือเรื่องเดียวกันกับที่ผมพูดเกี่ยวกับ The Rock The Rock เนี่ยนะฮะระยะหลังแย่มากคือ The Rock ระยะหลังเนี่ยออกมาแล้วมันสอดคล้องกับทิศทางของ TKO ระยะหลังเลย ซึ่งอนุมัติรายการใหม่ทาง Netflix ซึ่งมีชื่อว่า Unreal ด้วย ก็คือต้องการให้คนเห็นเบื้องหลังว่านักมวยปล้ำแต่ละคนเป็นอย่างไร ซึ่งต่อให้คนอยากเห็นเนี่ยก็ไม่ควรจะปล่อยให้เห็น เพราะว่ามวยปล้ำมัน work ก็เพราะว่า performer และ character พวกนี้มี mystique มีความน่าเชื่อถือในสิ่งที่ในบทที่ตนเองนั้นเล่นอยู่ ความน่าเชื่อถือของบทซึ่งตนเองเล่นเนี่ยสามารถรักษาไว้ได้ก็ต่อเมื่อคนไม่เห็นอีกด้านหนึ่งของผู้ซึ่งเล่นบทนั้นในเวลาที่ไม่อยู่ในบท มันเป็นบทเรียนที่ผมมีด้วยสำหรับตัวผมเองนะฮะเพราะว่าผมทำข่าวซีเรียสจริงจังนะแต่ว่าผมต้องการฝึกฝีไม้ลายมือในการเป็นพิธีกร ผมก็รับงานเกมโชว์ผมก็รับงานเป็นพิธีกรรายการ Variety ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยเป็นนักจัดรายการซึ่งเก่งขึ้น แต่ว่าราคาที่ผมจ่ายไปอ่ะก็คือความน่าเชื่อถือในฐานะสื่อสารมวลชนได้รับผลกระทบ หรือแม้กระทั่งการไปเล่นการเมืองมันก็กระทบด้วย นั่นคือบทเรียนที่ผมได้ บทเรียนที่บรอนได้เนี่ยคือ WWE ไล่เขาออก คราวนี้บรอนหางานทำได้ไหมก็คงจะได้บรอนหางานทำได้บรอนก็คงจะไปปล้ำที่ ถ้าไม่ AEW ก็ TNA แต่ว่าผมคิดว่าการรักษา character มันสำคัญยิ่งสำหรับคนซึ่งอยู่ในธุรกิจซึ่งเป็นการแสดง ถ้าธุรกิจคุณไม่ได้เป็นการแสดงอ่ะไอ้เรื่อง image เรื่อง character มันไม่ได้สำคัญ แต่ถ้าธุรกิจคุณคือการแสดงเนี่ยถ้าคุณเล่นเป็น bad ass คุณเล่นเป็นจอห์นคลอดแวนแดมสตีเวนซิกาลเนี่ยในภาพยนตร์แอคชั่นแล้วถ้าเกิดในชีวิตจริงคุณดันมาให้สัมภาษณ์ว่าผมชกต่อยจริง ๆ ไม่เป็นเนี่ยนะฮะพูดง่ายๆคือไอ้สิ่งที่ The Rock ทำทุกวันนี้ที่ The Rock มานั่งบอกว่า เฮ้ย เมื่อกี้ที่เล่นเป็น Final Boss เนี่ยมันเป็นบทเนี่ยนะฮะ The Rock แย่มาก The Rock ทำลาย mystique ของความเป็นนักมวยปล้ำลงแล้ว The Rock ไม่เข้าใจว่าคนดูเนี่ยเขาต้องการที่จะ believe ใน character คนดูเขารู้ว่าทั้งหมดอ่ะมันคืองาน คนดูทุกคนเขารู้ ผมถึงบอกไงเวลาผมเจอคนที่ไม่ได้ตามมวยปล้ำอ่ะแล้วก็บอกผมว่ามวยปล้ำมัน fake ผมก็บอกว่ากูก็รู้มึงเพิ่งรู้เหรอแต่คนดูอ่ะเราอยากที่จะเชื่อใน character นั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นยังไง คุณต้องสงวนเบื้องหลังไว้ เวลาเราดูมายากลเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันไม่จริงรู้อยู่แล้ว แต่ไม่ต้องมาบอกว่ามันเป็นมายากลมันเป็น trick รู้อยู่แล้วไม่ต้องมาบอก The Rock ทำลาย mystique ของมวยปล้ำเหมือนกับนักมายากลที่ไปเล่าให้คนอื่นฟังหมด ว่ามายากล trick นั้นๆเนี่ยทำอย่างไร มันเป็นความผิดที่อยู่ในระดับเป็นการทรยศต่อศีลธรรมศาสนา สิ่งที่ Rock ทำตอนนี้มัน blasphemous มันคือ blasphemy นะหวังว่าบรอนได้รับบทเรียนให้ดูอีกครั้ง นี่คือ Braun Strowman คนก็ถามว่าทำไม WWE ไล่ออกคนซึ่งหุ่นแบบนี้ มันไม่เกี่ยวกับหุ่นแบบนี้ มันเกี่ยวกับว่าหุ่นแบบนี้แต่ถึงเวลาเนี่ยพอคุณโพสต์ในโซเชียลคุณโพสต์ตัวเองยืนยิ้มคู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยต่อให้หุ่นอย่างเงี้ยคนก็ไม่เชื่อว่าเป็น monster เพราะว่าคุณโพสต์ภาพตนเองเนี่ยยิ้มแย้มยิ้มแป้นกับเพื่อนบริษัทอะไรเงี้ย anyway ก็ไม่เป็นไร ผมคิดว่าบรอนเรียนรู้แล้วเดี๋ยวบรอนก็จะกลับมา แล้วบรอนก็จะกลับมาก็น่าจะเป็นในลีกอื่นนะฮะเข้าใจว่าโฮเกนกับบิชอปก็ทำลีกใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่า เพราะว่าโฮเกนกับบิชอปก็ยังมี partnership กับ WWE อยู่ ส่วนสาวๆ ซึ่งหลุดจาก roster WWE ในรอบนี้ก็คงจะหางานได้ไม่ยากนะฮะโดยเฉพาะอย่างเช่นคอร่าเจดคอร่าเจดเนี่ย จริง ๆ แล้วชอนไมเคิลส์ชอบมาก แต่ชอนไมเคิลส์เขาแต่งงานแล้วนะฮะ <laughs> คือประเด็นคืออายุมากแล้ว ชอนไมเคิลชอบคอร่าเจดมากนะครับ CM พังก็ชอบมากนะฮะก็ back เต็มที่แต่ว่าในที่สุดคนที่ตัดสินใจคือ Triple H แล้วก็คอร่าเจดคงจะไป TNA นะฮะ GG Dolin ก็คงจะไป TNA เพราะว่า TNA เขาก็ดึงสาวๆ ที่ หุ่นดีหน้าตาดีแล้วก็ปล้ำพอได้เนี่ยไป เบสเลอร์ผมไม่แน่ใจเบสเลอร์ระยะหลังเธอไม่ได้ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ นะครับ